สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้ อยู่กับธรรมชาติน้ำนิ่มนวลอีกแล้วมาเบิ่งเด้อว่านิ่มนวลได้หยังมาฝากในคลิปนี้ นี่จ้าอยากให้เห็น นี่คือต้นสตอที่นิ่มนวลปลูกไว้ อายุประมาณได้20 มื้อแล้วละ นิ่มนวลเอามาจากกิ่ง ที่เฮา ตัดทิ้งจากต้นใหญ่ เป็นกิ่งที่ตัดออกจากต้นใหญ่มา นิ่มนวลก็เลยเอาลองเอามาปักมาชำไว้เบิ่ง หลังจากผ่านไป20 วัน แตกกิ่งแตกใบให้เห็นแล้วจ้านี่ได้รับน้ำฝนอากาศก็ดี มีน้ำฝน ฝนตกลงมาเขาก็แตกกิ่งแตกใบให้เห็นแล้วสวยงามจ้าเพื่อนๆ เป็นกิ่งที่แก่สมบูรณ์ เต็มที่ละแต่ว่าบังเอิญนิ่มนวลตัดทิ้งตัดออกจากต้นเดิม ต้นเดิมคือว่า ต้นเป็นต้นใหญ่ต้นแม่เขา โอ้ยผีเสื้อก็มาเบิ่งนำเด้มื้อนี้ สวยงามจ้าอยู่กับธรรมชาติสวยงามเลยผีเสื้อมามื้อนี้ เดี๋ยวนิ่มนวลสิให้เบิ่งต้นแม่ต้นเดิมเขาเด้อ พูนจ้าอยู่มุมอีกมุมหนึ่งของสวนอยู่พุ่น เป็นต้นใหญ่ต้นเดิมที่นิ่มนวลตัดเพราะว่า มันอยู่ใกล้สายไฟนิ่มนวลเลยตัดกิ่งออกก็เลย กิ่งก็แก่สมบูรณ์แล้วล่ะปลูกอายุได้มา4 ปีนี้แล้วล่ะก็เลยมา นิ่มนวลก็เลยลองเอากิ่งมาปักชำไว้เบิ่ง เขาก็เกิดให้เห็นอีหลีอย่างสวยงามเด้อจ้า บ่ได้มีต้นเดียวเด้เพื่อนๆมีอีกต้นหนึ่งเด้ที่นิ่มนวลมาปลูกไว้พร้อมกันเดี๋ยวนิ่มนวลสิพาไปเบิ่งเด้อก็แตกใบแตกกิ่งขึ้นมาเหมือนกัน นี่จ้าเพื่อนๆนี่มาเบิ่งนี่อีกต้นหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งต้นหนึ่งที่นิ่มนวลมาปลูกไว้คือกัน ก็แตกกิ่งแตกใบให้เห็นแล้ว สวยงาม แต่เฮาก็ค่อยถามมาเบิ่งกันเนาะจ้าเนาะว่าเขาสิให้ผลผลิต ให้เฮาได้ส่ำใดนิ่มนวลก็บ่ทันฮู้ดอกนิ่มนวลก็ลองมาทดลองปลูกเบิ่ง เพื่อนๆสิเอาวิธีนี้ไปใช้นำนิ่มนวลก็ได้เด้อจ้าบ่เป็นหยังแต่ว่าเขาสิให้ผลผลิตน้อยหลายส่ำใดนิ่มนวลก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเฮาก็ค่อยถามมาเบิ่งว่าเขาสิให้ผลผลิตเฮาได้ส่ำใด จั่งใดก็ฝากติดตามไว้เด้อเพื่อนๆในคลิปหน้าครั้งหน้านิ่มนวลจะเอามาทำนิ่มนวลจะทำคลิปให้เบิ่งว่าเขาสิให้ ผลผลิตเฮาได้น้อยหลายส่ำใด คลิปนี้ก็อยู่กับธรรมชาตินำนิ่มนวลส่ำนี้ซะก่อนแล้วก็นิ่มนวลก็ฝากติดตามแหน่เด้อจ้า ขอบคุณผู้เพิ่นที่เพิ่นติดตามมาแล้ว แล้วก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาเด้อว่ามันสิได้ผลได้น้อยหลายปานใดก็คอมเมนต์เข้ามาให้นิ่มนวลได้รู้นำแหน่ เพราะว่านิ่มนวลก็ ทดลองเบิ่งทดลองปลูกเบิ่งซื่อๆ แล้วก็จั่งใดมาติดตามเบิ่งกันว่าคลิปต่อไปมันสิ ได้ผลผลิตส่ำใดนิ่มนวลก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกต่อไปข้างหน้า สำหรับคลิปนี้อยู่กับธรรมชาตินำนิ่มนวล ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน สวัสดีจ้า